สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 24 กันยายน ปี 68 นะครับ วันนี้ก็เช้าวันพุธนะครับเนาะ คลิปนี้จะมาแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ FC ทางช่องที่เป็นคอฮานอยนะครับเนาะ วันพุธก็มีลาวพัฒนาด้วย ถ้ามีเวลาต่อที่ลาวพัฒนาให้ FC ทางช่องเหมือนเดิมนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ เราจะนำเสนอก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าชอบก็ไปจัดนะครับเนาะ ขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ก็ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะ เป็นไปไม่ได้นะครับเนาะ ถูกผิดคละเคล้ากันไปเหมือนเดิม ลงทุนให้ ลงแนวทางให้ FC การตัดสินใจเป็นของ FC ครับเนาะ ไม่มีใครบังคับได้ครับเนาะ การลงทุนมีความเสี่ยง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะ ไม่ได้อัดคลิปสดนะครับเนาะ ก็คลิปพาน้องนนท์มาทำธุระที่ต่างจังหวัดครับเนาะ มาแวะเที่ยว พาน้องนนท์ปั่นจักรยานเหมือนเดิมครับเนาะ ที่หนองประจักษ์นะครับเนาะ ที่อุดรนะครับเนาะ ทำธุระ ปั่นจักรยานออกกำลังกาย เช่าจักรยานปั่นนะครับเนาะ 40 บาท ปั่นจนหายอยากครับเนาะ หนองน้ำกว้างมากครับเนาะ หนองประจักษ์กว้างมาก ใจกลางเมืองครับเนาะ ไม่น่าเชื่อจะมีหนองใหญ่ขนาดนี้ สูดอากาศบริสุทธิ์ครับเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์ ถือว่ามาเที่ยวกันในแนวทางผู้ใดในตัวเหมือนเดิมครับเนาะ เหมือนเช่นเคย เน้นไปที่แนวทางนะครับ จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ นานๆมองหน้ากันจะได้ไม่เบื่อ ดูธรรมชาติสวยๆงามๆ เข้ากันไปครับเนาะ เจริญหูเจริญตา ก่อนอื่นก็ดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะ เมื่อวานวันอังคารนะครับเนาะ วันอังคาร แนวทางเมื่อวานรอบ 5 โมงนะครับ สองตัวล่าง 76 สามตัวก็ 849 นะครับ 76 กับ 849 76 เราไม่มีครับเนาะ 849 เราก็ไม่มีครับเนาะ 76 เสียดายครับเนาะ เราให้ 97 79 ไป พี่เขาออก 76 นะครับ 6 ตีลังกาเป็น 9 นะครับเนาะ เสียดายมาก เป็นตัวเน้นอีกต่างหากครับเนาะ ถ้ามีคนกลับหัวไว้ก็ได้ตัวเน้นเลยนะครับเนาะ ถ้ามีคนกลับหัวไว้นะครับ มาที่รอบ 6 โมงนะครับ สองตัวล่างก็ 43 สามตัวบนก็ 888 ตอง 8 ครับเนาะ แน่นอนมาก บ่อยมากครับเนาะ เจอพี่เขาเบิ้ลไป บางทีออกตอง 6 2 วันซ้อนนะจำไม่ผิด ลาวพัฒฮานอยนะครับเนาะ ตอง 6 ติดต่อกัน 2 วันซ้อน ตอง 0 ครับเนาะก็มี ก็ไม่มีครับเนาะ ถ้าในเบิ้ลของเรา ช่องเราไม่มีเลขเบิ้ลครับเนาะ 43 เราก็ไม่มีนะครับ 43 ของเราไม่มี 43 มีแต่ 47 42 เฉียดไปแต้มหนึ่งครับเนาะ ได้แค่เฉียดครับเนาะ รางวัลเฉียดไม่มีนะครับเนาะ รางวัลใกล้เคียงไม่มี มาที่รอบ 1 ทุ่มนะครับ รอบ VIP ที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ รอบ 1 ทุ่ม 2 ตัวล่าง 4 1 3 ตัวบนก็ 9 9 6 นะครับเนาะ ดีไป 699 นะครับเนาะ ไม่งั้นเบิ้ลอีกรอบหนึ่ง เมื่อวาน 4 เดือนดีเนาะ 2 3 รอบเลยเนาะ มาทุกรอบเลย รอบแรกก็ 8 4 9 บนนะครับเนาะ รอบ 6 โมงก็ 2 ก็ 4 3 ล่างนะครับเนาะ รอบ 6 โมง รอบทุ่มหนึ่งตามมาอีกครับ 4 1 อีกครับเนาะ เสียดายมากเลย 41 กับ 996 เมื่อวานเราไม่ได้เด่น 4 ครับเนาะ เสียดายมาก 41 กับ 996 ไม่มีครับเนาะ ทั้ง 96 แล้วก็ 41 เลย ก็เสียดายมากครับเนาะ เมื่อวานไม่เข้าเนาะ เมื่อวานพลาด เมื่อวานหงายหลังนะครับเนาะ เมื่อวานแพ้ เมื่อวานไม่ชนะนะครับเนาะ เมื่อวานแพ้ หลังจากชนะติดต่อกันมาหลายวันนะครับเนาะ เมื่อวานก็แพ้ไป วันนี้ก็ลงแนวทางให้ลุ้นใหม่เหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้วันพุธนะครับเนาะ สำหรับคอฮานอยนะครับ ส่วนคอตำราก็มีเวลาต่อคลิปหน้านะครับเนาะ ถ้ามีเวลาจะลงช่องชุมชนให้เหมือนเดิมนะครับ ชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจ วันนี้ก็สะดวกจดๆ ไว้นะครับ สะดวกจด สะดวกแคป กดรอแคปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ลงให้แคปทุกคลิปนะครับ พยายามฟังให้จบนะครับเนาะ แล้วก็ถ้าตัวไหนผมพูดไปไม่ตรงกันในโพยนะครับเนาะ โพยที่บ่าวสามขึ้นให้ เอาในโพยเป็นหลักเลยนะครับ เอาในโพยเป็นหลักเลย บางทีตาเห็นอย่างหนึ่งนะครับเนาะ ปากพูดไปอย่างหนึ่งนะครับเนาะ อาจจะไม่บ่อยนะ แต่ก็มีหลุดมาเรื่อย ก็เอาในโพยเป็นหลักเลยนะครับเนาะ ในโพยเป็นหลักเลย แล้วก็คนที่สะดวกจดก็ผมขึ้นโพยให้กดหยุดคลิปจดเลยนะครับ สำหรับคนที่สะดวกจดนะครับเนาะ ส่วนคนที่สะดวกแคปก็ง่ายแป๊บเดียวนะครับเนาะ แต่แนะนำสำหรับคนที่สะดวกจดนะครับ คนเราชอบไปเหมือนกันนะครับเนาะ คนสะดวกจด บางคนสะดวกแคปนะครับเนาะ ถ้าแคปก็แป๊บเดียวนะครับเนาะ แต่บางคนชอบสะดวกจดมากกว่า ง่ายดีประมาณนี้นะครับเนาะ ก็วันนี้เด่น 3 เด่น 4 นะครับ จับคู่ก็ 3 2 3 4 เมื่อวาน 4 มา 3 รอบนะเนาะ วันนี้เอามาเด่นซะเลย เมื่อวาน 49 43 41 นะครับเนาะ วันนี้เอามาทั้ง 3 เลยครับเนาะ เด่น 3 เด่น 4 นะครับเนาะจับคู่ 3 2 3 4 4 3 9 4 1 นะครับ 4 2 4 9 9 1 9 2 ทวนครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้เด่น 3 เด่น 4 นะครับเนาะจับคู่ 3 2 3 4 3 9 4 1 4 2 4 9 9 1 9 2 นะครับเนาะ8 คู่ 8 คู่นี้ให้เน้นไปที่ 3 9 4 3 เอ้ย 3 4 แล้วก็ 4 9 นะครับเนาะ3 9 3 4 4 9 วันนี้เป็นตัวเดิม 3 คู่เลยครับเนาะคือ 4 3 3 4 แล้วก็ 4 1 1 4 2 คู่ครับเนาะ 2 คู่เลย ดักทางถูกไหมลุ้นไปด้วยกันเนาะฮานอยก็ออกไปวนไปวนมาครับเนาะฮานอย ใครดักทางถูกก็ได้เปรียบนะครับเนาะก็หวังว่าวันนี้เราจะดักทางถูกนะครับเนาะ คอยจับทางได้นะครับเนาะ พี่ก็วนไปวนมาบางทีออกตัวเดิมนะครับเนาะ เราต้องจับทางไม่ได้ ตัวที่เราจะดักทางถูกไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะตอนเย็นรู้เรื่องครับเนาะตอนเย็นรู้เรื่อง ก็มาในชุด 3 ตัวนะครับมี 4 ชุดเหมือนเดิม 2 3 9 2 3 4 2 4 9 2 9 1 นะครับ 4 ชุดนะครับเนาะ4 ชุด 4 ชุดนี้ให้เน้นไปที่ 2 3 9 2 3 4 2 4 9 นะครับ เน้นให้ 3 ชุด ชุดเดียวกันนะครับกับชุด 2 ตัวเนาะแค่หลักร้อยวางข้างหน้าถ้าดูดีๆเนาะ ก็ครบถ้วนเนาะสำหรับทางฮานอยวันนี้วันพุธครับเนาะ วันพุธ ลุ้นฮานอยเสร็จทุ่มครึ่งก็ พักกินน้ำกินท่านะเนาะ2 ทุ่มก็ลุ้นตำลาวต่อเลย บางคนได้ทั้งฮานอยและลาวนะเนาะบางคนก็ลาวอย่างเดียว ฮานอยอย่างเดียวนะเนาะบางคน ก็เอาที่สะดวกครับเนาะเอาที่สะดวก บางคนก็รัฐบาลอย่างเดียวเลย ต้นบ่าวสามได้หมดเนาะคนชอบเสี่ยงโชค ได้หมดเลย คนชอบตัวเลขเนาะคนชอบเสี่ยงโชค ฝากไว้ที่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ